สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา 2566 และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ปริญญาเทคโนโลยีมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม คุณชุมพลมาลัยนวล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีนะคะ
สบายดีครับ
ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะ
ครับผม
อยากจะให้ท่านแนะนำประวัติส่วนตัวและผลงานสักเล็กน้อยค่ะ
ครับผมชุมพลมาลัยนวลอายุ 61 ปีนะฮะตอนนี้ก็เกษียณราชการแล้วนะครับ ผลงานที่โดดเด่นก็คือว่าผมได้รับคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับแล้วก็เป็นคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญในการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียน นะครับแล้วก็ไปแข่งขันที่ประเทศฟิลิปปินส์ นะครับ ได้เหรียญทองแดงมาแล้วก็ปีถัดไปก็เป็น ผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันในสาขาของระบบ automation นะครับก็ไปแข่งขันที่ประเทศไทยเราเองเราเป็นเจ้าภาพแล้วเราก็ได้เหรียญทองกลับมานะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นลักษณะของ วิทยากร การฝึกอบรมนะครับ ของหน่วยงานของภาครัฐนะแล้วก็ภาคเอกชนต่างๆนะครับในการทำงานนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวิทยากรนะครับแล้วก็ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะอบรมทางด้านช่างนะครับแล้วก็จะมีลักษณะของการอบรมผู้ทดสอบเตรียม การเป็นผู้ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติของกรมพัฒน์ครับ
ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับรางวัลที่ได้รับด้วยนะคะ
ครับผม
ถัดมาท่านมีการทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยอย่างไรบ้างคะ
ผมเข้ามาทำงานร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการสอนนะฮะก็จะเป็น อาจารย์พิเศษหรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิทยากรพิเศษในการสอนทางด้านช่างนะครับแล้วก็ สอนในเรื่องของทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัตินะครับแล้วก็ เมื่อสอนแล้วเนี่ยนะครับเราก็เห็นเด็กที่เขามีความตั้งใจมีอะไรต่างๆนะครับเราก็ เป็นที่ปรึกษาให้ในเรื่องของการทำโปรเจกต์ต่างๆนะครับ
ค่ะ และท่านได้มีการทำงานเพื่อสังคมโดยมีจิตสาธารณะอย่างไรบ้างคะ
โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะ สนับสนุนในเรื่องของเยาวชนที่อยู่ในลักษณะของระดับปวส แล้วก็ระดับของมหาวิทยาลัยเราจะ มุ่งเน้นพัฒนาทางด้านฝีมือและทักษะ ให้เขาได้รู้จักว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นยังไงนะครับแล้วเวลาเข้าไปยังสถานประกอบกิจการเนี่ยเขาจะได้สามารถทำงานได้ตามวัตถุประสงค์ครับ
สุดท้ายนี้อยากให้ท่านกล่าวแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตต่างๆนะครับแล้วก็อยากจะ ให้น้องเนี่ย มีความอดทนนะแล้วก็ตั้งใจในการที่จะออกไปทำงานให้กับสังคมต่างๆซึ่ง ในสังคมตอนนี้นะครับต้องการคนดีๆอีกเยอะครับ
ค่ะและวันนี้ขอขอบคุณบัณฑิตกิตติมศักดิ์คุณชุมพลมาลัยนวลปริญญาเทคโนโลยีมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ขอขอบพระคุณค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ